ถ้าคุณสนใจข่าวการเมืองและอยากเข้าใจเบื้องหลังของเหตุการณ์ต่างๆ หากคุณชอบวิดีโอนี้กด Like กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต ช่วงกลางดึกขององค์การเมืองไทยมักเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มีผลต่อภาพรวมทั้งระบบการเมืองอย่างชัดเจน หัวข้อที่กล่าวถึง เกมลับหลังม่านเดือด อำนาจเงาเริ่มขยับ เป็นการสะท้อนถึงปรากฏการณ์นี้อย่างตรงไปตรงมา เป็นช่วงเวลาที่แรงกดดันจากหลายฝ่าย เริ่มขับเคลื่อนให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ การเข้าใจปรากฏการณ์นี้ในเชิงบวกสามารถช่วยให้ประชาชนและผู้ติดตามการเมืองมองเห็นว่า แม้กระทั่งความซับซ้อนของการเมืองเบื้องหลัง ก็สามารถมีผลดีต่อการปรับสมดุลของอำนาจและสร้างความโปร่งใสในอนาคต การเมืองเบื้องหลังมักถูกมองว่าเป็นเรื่องลึกลับและซับซ้อน แต่จริงๆ แล้วมันสะท้อนถึงความพยายามของหลายฝ่ายในการสร้างความสมดุล การเคลื่อนไหวของอำนาจเงาไม่ใช่เพียงเพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่บางครั้งเป็นเครื่องมือสำคัญในการตรวจสอบและสร้างแรงกดดันให้ระบบการเมืองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ อำนาจเหล่านี้แม้จะทำงานในเงามืดแต่ผลลัพธ์ของมันสามารถเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ หากมีการใช้พลังนั้นอย่างรอบคอบและชาญฉลาด ในช่วงเวลาที่มีความตึงเครียดสูง การขยับตัวของอำนาจเงาอาจสร้างความไม่แน่นอน แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ การเคลื่อนไหวเหล่านี้มักถูกออกแบบมาเพื่อทดสอบขีดจำกัดของฝ่ายต่างๆ และเพื่อสร้างสมดุลใหม่การเมืองไทยมีความหลากหลายทั้งในเชิงบุคลากรและนโยบาย การปรับตัวของอำนาจเงาเหล่านี้อาจนำไปสู่การปรับสมดุลทางการเมืองที่เป็นธรรมมากขึ้น ในมุมมองเชิงบวกการเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงกลางดึก แสดงถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวของระบบการเมืองไทย แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ แต่ก็สะท้อนถึงการมีอยู่ของกลไกที่สามารถตรวจสอบและปรับปรุงระบบการเมืองได้ การเคลื่อนไหวเหล่านี้สามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในการผลักดันให้เกิดการปฏิรูป การพัฒนานโยบายและการสร้างความมั่นคงทางการเมือง การเข้าใจความหมายของเกมลับหลังม่าน ในเชิงบวกคือการมองว่ามีฝ่ายที่คอยเฝ้าตรวจสอบความเคลื่อนไหวทางการเมือง การมีอำนาจเงาที่ขยับตัวหมายถึงการมีผู้เล่นที่ใส่ใจต่อความสมดุลและการทำงานของระบบ การเคลื่อนไหวเหล่านี้อาจช่วยกระตุ้นให้เกิดความโปร่งใสมากขึ้น เนื่องจากฝ่ายที่มีอำนาจเงาต้องวางแผนและประเมินผลกระทบจากการเคลื่อนไหวของตัวเองอย่างรอบคอบ ในด้านการสื่อสารการรายงานเหตุการณ์กลางดึกและการเคลื่อนไหวของอำนาจเงา สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกแก่ประชาชน โดยไม่สร้างความตื่นตระหนกการเข้าใจว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกลไกตรวจสอบและสมดุล จะช่วยให้ผู้ติดตามการเมืองมองภาพรวมอย่างรอบด้าน การเคลื่อนไหวของอำนาจเงาไม่ได้หมายความถึงความขัดแย้งเสมอไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการปรับตัวและพัฒนาระบบการเมือง ในภาพรวมการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองช่วงกลางดึกที่เกิดขึ้นจากอำนาจเงา เป็นการสะท้อนถึงความซับซ้อนและความสามารถในการปรับตัวของระบบการเมืองไทย การเคลื่อนไหวเหล่านี้สามารถสร้างโอกาสให้เกิดความสมดุล การตรวจสอบและการพัฒนาที่ยั่งยืนหากมองในเชิงบวกประชาชนสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อเข้าใจระบบการเมืองและสร้างความเชื่อมั่นในความสามารถของระบบในการปรับตัวต่อความท้าทาย การเคลื่อนไหวของอำนาจเงาไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับบุคคลหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น แต่สะท้อนถึงโครงสร้างและกลไกขององค์การเมืองไทยที่มีความซับซ้อนและหลากหลาย การขยับตัวของฝ่ายต่างๆ เป็นสัญญาณว่าระบบการเมืองยังมีชีวิตชีวาและสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในช่วงกลางดึก เป็นโอกาสให้เกิดการตรวจสอบและพัฒนาเชิงนโยบายที่ดีขึ้น ความเข้าใจเชิงบวกต่อเหตุการณ์นี้ คือการเห็นว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองเบื้องหลัง เป็นส่วนหนึ่งของกลไกที่สร้างสมดุลและความโปร่งใส การมองเช่นนี้ช่วยให้ประชาชนมีมุมมองที่รอบด้าน และลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอน การขยับตัวของอำนาจเงาเป็นสัญญาณของความยืดหยุ่นของระบบการเมืองไทย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่นคงและพัฒนาประเทศ